ตูมเฮ้ย <laughs> มากดแอนิเมชันซ้ำเฉยๆสวัสดีครับอยู่กับผม Mercury นะครับยินดีต้อนรับสู่ เกม Roblox นั่นเอง วันนี้ลองมาถ่ายเกม Roblox ดู เกม Minecraft Series RL นะครับเดี๋ยว ลงต่อนะครับใครที่รอดูนะโอเค วันนี้เราอยู่กับ map PET GO นะ ตะกี้เสียงดังไปหรือเปล่า ขอ <laughs> โทษทีนะครับลืมไมค์ใกล้ปาก โอเคนะครับอยู่กับ map PET GO นะเป็น map ใหม่ของ Big Games หรือที่ทุกคนน่าจะรู้จักเป็น Pet Sim 99 นะ นี่ ก็ เกมนี้เล่นง่ายๆนะครับ กดลูกเต๋าด้านล่างนี้สุ่มสัตว์เลี้ยงด้านบน สัตว์เลี้ยงก็จะบอกว่าเราสัตว์เลี้ยงอยู่ในระดับเท่าไหร่นะสมมุติว่า1ใน 25,000 ไอ้มังกรตัวนี้ดราก้อนเนี่ย ก็คือมีโอกาส1ใน 25,000 ที่เราจะได้ตัวนี้นั่นเอง ก็สุ่มสัตว์เลี้ยงไปเรื่อยๆเอามาขิงเพื่อนหรือว่าเอาไปขายในตลาดโลกก็ได้ เดี๋ยวพาไปดูตลาดโลก โอเคถึงตลาดโลกแล้วนี่มันก็จะมีคนเอามาขายแบบนี้ 9,999 1 เพชรอันนี้20 เพชรอะไรประมาณนี้นะครับ แต่คือเพชรเกมนี้มันไม่ได้หาได้ฟรีๆเหมือนภาคก่อนนะ มันต้องเติมเอา นี่ Diamond are only created from the exclusive shop นะครับ1 Robux เท่ากับ 1,000 เพชร โอเคก็เหมือนสามารถเหมือนขายเงินจริงเลยอะเกมเนี้ย เหมือนเอาสัตว์เลี้ยงสุ่มสัตว์เลี้ยงมาขายเงินนะ ใครที่อยากจะลงทุนหรือหารายได้ช่วงปิดเทอมก็เกมนี้ก็ใช้ได้นะ เดี๋ยวผมให้ดูตัวราคาแพงๆแถวนี้หน่อย นี่ไง 2.2 ล้าน100,000 กว่าเพชรก็ สามารถดู volume ได้ก็คือ119 Robux นั่นเองประมาณเท่าไหร่ประมาณเกือบ40 บาทนะถ้าเราไปเติม โอเค กลับเข้าเกมเดิม ที่เจ๋งคือเราสามารถอัปเกรดได้นะเห็นปุ่มอัปเกรดด้านล่างนี้ไหม นี่ เริ่มมานี่ก็คือสามารถเปิดไข่ได้ นี่เปิดไข่ทุกๆครั้งเร็วขึ้นอะไรอย่างนี้เราก็ต้องใช้เงินอัปเกรด เปิดไข่ไวสามารถเก็บเปิดไข่แล้วได้เหรียญอะไรอย่างนี้นะ นี่ auto roll สุ่มอัตโนมัติสุ่มอัตโนมัติไวขึ้น สามารถซ่อนปุ่มอัตโนมัติได้เทอร์โบการสุ่มอัตโนมัติ ลูกเต๋าทุกๆลูกเต๋าจะได้ไอเทมได้ไอเทมเยอะขึ้นได้ไอเทมโคตรเยอะโคตรเยอะขึ้น อันนี้ไอเทมดีสุ่มได้ไอเทมดีแล้วก็ ในไอพวกเป็นลูกเต๋า rainbow กับลูกเต๋าทองเนี่ยเนาะ เราก็จะได้ไอเทมดีขึ้นคืออะไรเป็นแบบสมมติสุ่ม8ครั้งเราก็จะได้เป็น สุ่มโชคดี1รอบสุ่มครบ100ครั้งก็จะได้เป็นสุ่มโชคดี1รอบป่านนี้ ก็ซื้อลดจาก190จาก90เป็น80อันนี้จะเป็นอะไรเนี่ย double rainbow คือ อ๋อ จากโชคคูณ5เป็นคูณ 6.5 เฮ้ง่ายๆเกมนี้สบายๆเนาะ เอาไว้เป็น จะแบบอุ้ยหุย ได้ตัว 60,000 66,700 เฮีย โอ้โห ขอดูหน้าตาหน่อยสิ Hell Rock เป็นก้อนหินนรกหรือเปล่าน่าจะ โอเคตอนนี้ผมมีเงินอยู่ 1.69 ล้านเราก็เอามาอัพ ผมแนะนำนะใครที่เข้ามาแรกๆอัปเกรดพวกเงินพวกนี้ก่อน แล้วก็เอาเงิน พวกกล่องของขวัญพวกนี้ กดไปปุ๊บ เราจะได้เอาเงินมา อัปเกรดอย่างอื่นนะ ได้ไวขึ้นนั่นเองก็กดเหรียญตามขอบๆแบบนี้ เฮ้ยหุยได้อีกแล้วเฮ้ยโชคดีเกิน 14,000 เป็นกระต่ายตัวสีม่วงโอเค นี่เป็นโซนซื้อน้ำยา จะเข้ามาซื้อ potion ได้ก็ต้องปลดล็อกเหมือนกันนะอันนี้ index ก็ต้องซื้อหมดมีอะไรให้ซื้อหมดอะ ฮะตังค์ไม่พอเหรอ อ๋อผมยังไม่ได้ปลดล็อกไอ้ Lucky Potion IV นะซื้อไม่ได้ งั้นเราเข้าไปซื้อกันก่อนเข้าไปที่บูธ Potion นี่ไง Potion tier 4ตรงนี้ 320,000 ตังค์ไม่พอ โอ้โหคนนี้มี 290,000 กับ 670,000 สุดยอดสุดยอด แล้วดูของผม <laughs> โอ้โห นี่ที่ผสมยา เอามาผสม potion ได้เราจะได้เป็นแบบ potion lucky เพิ่มขึ้นแล้วก็ผสมไป แล้วมันก็จะเข้ามาอยู่ในกระเป๋าเรา กดใช้ได้เลยใช้ Rainbow Fruit ก่อน Rainbow Fruit ก็เป็นผลไม้ทั้งหมดมารวมกันในผลนี้ผลเดียวเนาะ ใครที่ปลดล็อกอันนี้นะอุ้มมือแมวเนี่ย ก็คือมันจะให้เราหาทั่ว map เนาะ25 อันแล้วก็อันนี้ก็จะหาเพิ่มอีก25 อัน หาครบ25ทุกๆ25 อันก็จะได้เป็น โชคเพิ่มขึ้นอ่ะอย่างนี้ ผมก็ยังหาไม่ครบนะให้ได้28 อันอยู่เลยตามหากัน ที่มาถ่ายอันนี้ไม่ใช่เพราะอะไรหรอก จะได้มีคลิปลงประจำวัน นี่ไง นี่ไง ป๊าบ อยู่หลังช็อกโกแลตปะเนี่ย จะไปยังไงก่อน ฮัลโหลโอ้ยตก ผมไม่ถึง อ๋อนี่ไงต้องกดขอบระยะไม่ได้ระยะไม่ได้นี่เห็นการกระบาดตรงนี้ไหมอันนี้เราไปใกล้ๆให้เพชรมันไปขุด มันขุดหาสมบัติเราจะได้เหรียญกับพวก ผลไม้ potion เดี๋ยวรอตังครบ 850,000 เรามาอัปเกรด Better Break อ๋อเราจะทำให้เรา ได้ไอเทมจากพวกกล่องพวกนี้นะดีขึ้นโอเค เราได้ไฟมา เรียกแมลงภาษาไทยเรียกอะไรไม่รู้จำไม่ได้ละ น่ารักดีนะ quest ให้กินผลไม้ 12 อัน โอ้โห ลืมกินเลย ว่าแล้วทำไมเวลไม่ขึ้นสักที กินแอปเปิลแล้วกันนะ เรียบร้อย เวลาเราเสร็จ quest เราจะได้ตัวคูณข้างๆนี้มากขึ้นนะ ผมจากคูณเหรียญ 40 ก็เป็น 45 เพื่อนผมมาเล่นมันได้คูณ 100 ละ โลเพชร 1 ใน 1,000 บวก 8 ตัวเหรอ โอเค โลเพชร 150 ครั้งแล้วก็ทำลายพวกเหรียญข้างๆนี้ 50 อัน โอ้ดูดิคนนี้อย่างเท่อะโอเค ตังค์น่าจะครบแล้ว ปัง ฮะ ยังได้ของดีขึ้นอีกเหรอ 3.85 ล้าน โอ้โห มาไล่ซื้อ potion สักหน่อย เอาหมดละ ไปผสม อันนี้ได้เหรียญเพิ่มขึ้นจากการสุ่ม โอเค กินไป ก็ lucky potion ด้วย เอามาอัพเรื่องเลเวลนี้ดีกว่า โอ้ยยังไม่ได้อัพเลย นี่อะไรเนี่ย มีเช็คด้วย อะไรวะเนี่ย friend boost อ๋อ อยู่เซิร์ฟเดียวกับเพื่อนก็จะสามารถทำให้เราโชคดีขึ้นได้ โอเค อันนี้คือ ได้โบนัสจากสัตว์เลี้ยงที่สุ่มและได้1 ใน 10,000 เหรอ น่าจะ ว่าแบบนี้น่าจะเหมาะสำหรับคนที่ชอบ AFK ข้ามคืนนะ เขาน่าจะรวยกันได้ถ้า AFK ข้ามคืน แต่ใครไม่มีเวลาก็เล่นได้ ก็เข้ามาสุ่มๆ อัปเกรด แล้วก็ออกไปทำอย่างอื่น สำหรับคนว่างแหละ หรือว่าคนไม่ว่างไม่มีอะไรทำก็เปิดเกมนี้ค้างไว้ เฮ้ย Skibidi ตัวนี้ชื่ออะไรก็ไม่รู้ ไม่เคยดูนะ ใครเคยดูก็คอมเมนต์ โอเค ผมอัปเกรด Lucky Potion Tier 4 ได้แล้ว เดี๋ยวลองไปซื้อดูสิ อ้าว รีไปแล้ว เกมนี้มีโค้ดไหมเนี่ย น่าจะยังไม่มีนะ Food Machine ลองไปดูที่ Trading ดี Bigger Mailbox เพื่ออะไร แต่ซื้อไปถูกดี อ๋อ อันนี้คือผมยังสุ่มฮักไม่ได้เหรอ ต้องปลดล็อกอันนี้ก่อน โอเค โอเค หาตังค์ก่อน นี่ Lucky Potion IV โอ้โหโชคเพิ่มมากขึ้น เอาตะกี้เวลมันขึ้นแล้วเหรอไม่ทันสังเกตคูณ50แล้ว quest ต่อไปให้เราทำอะไรอ่ะ Use vending machine 8 ครั้งกับ collect item แล้วก็ โลได้สัตว์ 7,500 เลยเหรอ อันไหนคือ vending machine
อ๋อ
Use vending machine นี่คืออะไร
อะไร ก็ไอ ซื้อน้ำยา
อ๋อ ไอ potion ตรงเนี้ยนะ
เออ
อ้าวหมด โอ้โห โอเค ตังครบแล้ว ซื้อฮักได้ ถึงเวลาสุ่มได้ฮัก เฮ้ย นี่ไง โอ้โห กว่าจะลงมา ไอ้กล่องหีบสมบัตินี้ได้เงินเยอะมาก แต่กว่าจะลงมาแต่ละครั้งนี่คืออย่างนานอะ มันไม่ได้แค่ 80,000 เองอะอ๋อ นี่ไง 650,000 โอ้ ว่าละตังกว่าจะเข้า เอาไปอัพอะไรดี อัพเป็นพวกบูทละกัน tier 4 potion แล้วก็ Faster Crafting เหรอว่าละ ทำไมมันปรุงยาอย่างช้าเลย โอเคครับทุกคนคลิปนี้มีประมาณนี้ ถ้าผมได้สัตว์เลี้ยงหรืออะไรหายากหายากมาจะแจ้งให้ทราบในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณที่รับชม บ๊ายบาย